สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทียม green tree ครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการ ติดตากุหลาบนะครับเสียบตากุหลาบนะครับวันนี้เราก็ จะใช้ พันธุ์ ดอกกุหลาบของเลดบาคาร่าเหมือนเดิมนะครับก็ มาดูกันเลยครับว่าการติดตากุหลาบ วิธีปาดตาแล้วก็เสียบตากุหลาบจะทำยังไงไปชมกันเลยครับ ครับการติดตากุหลาบนะครับก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับก็ต้องมีมีดนะครับแล้วก็ เทปพันตา นะครับแล้วก็ ต้นตอของกุหลาบนะครับ แล้วก็กิ่งตากุหลาบที่เราเตรียมมา ตอนนี้เราจะมาปาดตากันเลยนะครับ นี่เราจะเอาตาตรงนี้ครับ อันนี้ เราก็เลือกตาที่สมบูรณ์ที่สุดครับ แล้วก็ ค่อยๆปาดเลยครับ ปาดตาไปถึงตาแล้วก็นิ้วกดไว้นะครับ ค่อยๆลอกขึ้น แล้วก็ดึงมาเลย มันจะยาวแค่ไหนไม่เป็นไรครับ เราก็จะได้ตาลักษณะนี้ เนี่ย นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมี ใยมีมีเยื่อข้างในอย่างนี้ นี่เยื่อส่วนนี้เราจะลอกออก เราเยอะลอกเหลือเอาแต่เปลือกอย่างเดียวเลยนะครับ นี่เราก็จะลอกออกค่อยๆลอก ก็จะหลุดออกมา เหลือแต่เปลือกอย่างเดียวเลย นี่เราได้แค่นี้แล้ว พยายามจะไปสัมผัสตรง ตรงแผลมากเกินไป เสร็จแล้วพักไว้ก่อนแล้วก็มาปาดตาครับ กิ่งนี่เราตัดออกเลย เสร็จแล้วก็จะมาปาด แหวะที่กิ่ง ที่ตอพัน เป็นรูปตัวที รูปตัวที ประมาณนี้ แล้วก็ ค่อยๆแหวะแหวะเปลือกออก ถ้าเป็นต้นอ่อนๆก็จะ เปลือกก็จะร่อนจะแหวะง่ายแต่ถ้าว่าตอแก่ ตอแก่มันเปลือกมันก็จะไม่ค่อยร่อน มันก็จะยากหน่อยเราก็ต้องค่อยๆ พยายามอย่าให้เปลือกฉีก นี่ออกเลย เสร็จแล้วเรานำตานำตา มาเสียบมาใส่ตรงที่เราแหวกไว้ ลักษณะนี้ในลักษณะนี้ นะครับนี่ เรานำตาใส่ลงไปเลยครับ ตาก็จะเข้าไปประมาณนี้ นี่ตา แล้วก็ใส่ลงไป ให้เข้าอยู่ในเปลือกเลยนะครับ เสร็จแล้วส่วนที่เกินแล้วก็ เอามีด มาค่อยๆตัดออก จะเป็นลักษณะนี้ หลังจากนั้นเราก็ทำการพันได้เลย เราก็พันมิดไปเลยครับ ก็ แค่นี้เสร็จเรียบร้อย ก็ดู เวลาที่เขาแตกเราก็ต้องคอย คอยคอยเวลาที่ตาแตกแล้วก็สังเกตดู ถ้าตา แผ่มานะครับเราก็จะเห็น นะครับเราถึงจะค่อยๆสะกิดพลาสติกแล้วก็เปิดออก อันนี้ก็คือขั้นตอนการ ติดตากุหลาบนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ